ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire นะลิ้นพันกันเฉยนะฮะก็อย่างที่ลงไปในชุมชนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยพี่กลับมาหัดเล่นในส่วนเกม Free Fire นะครับ ต้องบอกว่าทักษะการเล่นของเกม Free Fire เนี่ยตัวพี่เองค่อนข้างจะแย่มากนะครับ คือส่วนมาก ยิงไม่เป็นใช่ไหมวิ่งไม่ดูนะครับ ก็จะโดนยิงตายโง่ๆบ่อยๆนะครับ กลับมาคราวนี้นะครับก็ได้ไปลอง หัดยิงมาบ้างนะครับ ลองเล่น 4-4 มาบ้างนะครับ แล้วก็นะครับเราจะเล่นสไตล์แบบไม่แคมป์นะก็คือเราจะวิ่งไปเลยนะครับ ตายก็จะโดดใหม่นะครับ แล้วในชุมชนใช่ไหมพี่นะครับลงโพสต์ไปว่าอยากจะลองทำคลิปนะครับเกม Free Fire ดูนะครับแบบว่า100 คลิปนะครับกับเกม Free Fire แล้วมาดูพัฒนาการการเล่นของตัวเองนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ จะเล่นดีขึ้นไหมนะถ้าผ่านไป100 คลิปแล้ว ถ้ายังเล่นไม่ดีขึ้นเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้แค่ไหนนะครับเนาะก็หวังว่าทุกคนจะเปิดใจนะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจกันนะครับสำหรับเกม Free Fire นะจริงๆอยากทำให้นานแล้วนะกับ Free Fire แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ยิงยากจริงนะ ถ้าลากหัวไม่เป็นนะครับ snap ไม่เป็นเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับ บอกเลยว่า แย่มากนะครับเกม Free Fire ตรงนี้ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างหน้านะครับ นะเห็นไหม ก็ยิงไปนะครับ อย่างที่เห็นนะ อันนี้ใช้ XM8 นะครับ ยิงไม่ล้ม ล้มเร็ว นะ ก็อย่างที่เห็นนะจะงัดไม่ค่อยขึ้นหัวเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนซ้อมอ่ะ ขึ้นหัวดีนะครับแบบขึ้นหัว3นัดเนี่ยจะมีติดนัดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ตอนที่เปิดนะครับ แต่ว่าพอเล่นกับคนจริงๆเขาก็วิ่งเนาะเขาไม่ได้ยืนเป็นเป้านิ่งๆให้เรานะครับ ก็เก็บไม้ศพแรกนะครับ มันจะเป็นคลิปที่ อัดไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เอาลงมา อัดเสียงที่หลังนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอบอกอีกนิดนึงนะครับ ว่าจะ ไม่เอาคลิปที่โดดลงไปแล้วแบบไม่ได้ยิงใครเลยนะครับ แล้วก็แบบตายเลยอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้ขอข้ามนะครับเนาะก็จะแบบขอเป็นคลิปที่ได้ยิงเขาบ้างสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ได้สู้เขาบ้าง ไม่ได้ยิงก็ได้สู้นิดหน่อยแล้วก็ตายเนี่ยก็จะแบบเอามาลงนะครับ ก็จะเก็บนะครับ เก็บเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอัลบั้มเป็นคอลเลกชันตัวเองนะครับว่าเฮ้ยตอนเราเริ่มเล่น Free Fire เนี่ยเราแม่งโคตรกากเลยอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮะว่าตอนต่อไปเนี่ยจะเจอใครไหมนะครับ มาอัดเสียงที่หลังเนี้ยเนี่ยข้อดีก็คือเราจะได้ดูด้วยนะครับว่าตัวเราเนี่ยนะครับเล่นยังไงนะครับ วิ่งไปยังไงโง่ไหมนะครับ หาคนแล้วไม่ได้มองหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ มาตรงนี้เรามาอยู่กับตู้ที่เขาเอาไว้ซื้อของในเกมนะ ก็จะมีพวกซื้อ โดรนซื้อตาล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าเราจะเล่นแบบไม่แคมป์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราแคมป์เนี่ยนะครับมันได้แต้มแต่ว่ามันไม่พัฒนาใช่ไหมก็เลยจะซื้อตาล่านะครับ แล้วก็วิ่งหาแล้วพอดีซื้อตาล่าปุ๊บนะครับ เราก็เจอเขาอยู่ใกล้ๆ น่าจะอยู่บ้านนะครับ ฝั่งขวามือเรานะครับ ตอนที่เล่นเนี่ยคิดเลยนะครับว่าอ๋อนะครับตาล่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณบ้านตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็เห็นเนี่ยเขาโดดออกมานะครับ แล้วก็ snap ยิงเข้าไปฮะยิงไม่ตายนะครับ เพราะว่าเรา เปิดวิ่งเฉียงอ่ะนะครับ มันก็ยิงยากใช่ไหมอันนี้พอเห็นตาล่ามันก็ง่ายนะครับ แล้วก็ยิงซ้ำไปก็เก็บตาล่าตรงนี้ไปได้นะครับ เราจะพยายามเล่นสไตล์นี้นะก็คือแบบต้องกล้าเล่นกล้ายิงนะแต่จะพยายาม save ตัวเองไม่ให้ประมาทนะเพื่อให้ได้แบบได้ยิงบ้างนะครับให้มี skill มี พัฒนาการเพิ่มขึ้นใช่ไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับ ตรงนี้เนี่ยจำได้เลยนะว่าวงมันกำลังบีบนะครับ แล้วก็วิ่งเพื่อที่จะเข้าวงแล้วก็แบบเจอศัตรูข้างหน้านะ อันนี้เรามีโอกาสยิงเขาก่อนด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ แต่ว่ามาดูกันนะว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเก่งเนี่ยมาช่วยวิเคราะห์นะครับ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ อันนี้ได้ยินเสียงเท้าเขาวิ่งออกมาฮะเราเปิดไปนะครับเข้า 12 เข้า 15 นะครับเขาตั้ง ice wall สวย แต่ว่าเราตั้ง ice wall ช้าด้วยนะครับ การโดนยิงนะเขาน่าจะพันยานะครับ เราก็ปาระเบิดนะครับ เพื่อบีบให้เขาออกไป แต่ว่าตรงนี้เขาวิ่งหลบหลังต้นไม้นะครับ ice wall เราจะหมดนะตรงนี้เขาเจ็บเยอะนะครับ แต่ว่า ก็ ไม่ตายอ่ะจริงๆ ตรงนี้เรากดตั้ง ice wall ไปด้วยความหล่นนะ ตอนนั้นจำได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเขาวิ่งไปไหนนะ แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยว่า ice wall เหลือเท่าไหร่นะ ไม่ได้ดูแม้กระทั่งเลือดกับไอเนี่ย นะครับ ไอ้อะไรนะ ไอ้ค่าการสารพิษ อันนี้เราเปิดไปตั้งเยอะนะครับ ยิงไม่เข้าเลยแล้วตรงนี้โล่งแล้วครับ ไม่มี ice wall กลายเป็นว่าเราเป็นเป้านิ่งนะครับ ให้เขายิง ตรงนี้เนี่ยนะครับ น่าจะตายวง ลืมนะครับ ทั้งที่ตัวเองมีหน้ากากนะ โอเคนะครับ นี่เป็นเกมที่2นะครับที่เล่นนะ ตรงนี้วิ่งมานะจำได้เลยว่าเปิดเขาก่อนนะ แต่ว่าไม่เคยใช้ปืนนี้นะครับ ไม่เคยแบบลองยิงปืนเคาะนะ แล้วก็ ด้วยความห้าวเป้งนะครับ ห้าวไม่รู้เรื่องด้วยก็เปิดเข้าไป3เม็ดนะครับ ตรงนี้วงจะบีบนะครับ แล้วก็คิดว่า เอ้ย เรามีการรังสีเรามีเยอะอยู่นะเกือบเต็มหลอดเลยนะครับ พยาบาลก็มี ice wall เหลือ7นะครับ แล้วมาดูนะ <laughs> สถานการณ์ตรงนี้ใครที่เจอแล้วอ่ะอันนี้เขาเคาะคืนนะครับ แล้วตั้ง ice wall สวนนะครับ บอกเลยว่า เพิ่งหัดตั้ง ice wall นะครับได้2วันนะครับผม ใครแนะนำได้ก็แนะนำนะ ลองไปหาข้อมูลหานู่นหานี่ดูแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่คล่องนะครับ อาจจะเล่นมาไม่เยอะหรือเปล่าฮะตรงนี้ แล้วก็เคาะเข้าหัวไป 93 นะครับ แต่ดูตรงนี้ฮะ โอ้โห คือด้วยความที่ว่าพื้นมันเป็นระนาดใช่ไหมล่ะ พอมันเป็นระนาดนะครับ เราก็วาง ice wall แล้วคือวางชิดตัว คืออาจจะเป็นเพราะไม่ได้แบบ ปัดจอลงแบบเร็วๆแรงๆให้มันมาชิดตัวอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยแบบสภาพเป็นงั้นนะครับอันนี้เป็นเกมที่3นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้เป็นไงนะ โอเคนะครับตรงนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่โรงสีนะครับได้ยินเสียงเท้านะครับได้ยินไหมอยู่บนหัวเรานะครับน่าจะอยู่ขวาบนหัวเราด้วย นะครับ คิดว่าใช่นะอันนี้แบบตอนฟังตอนเล่นนี่คือแบบ สุดยอดอะนะครับตั้งใจฟังมากเพราะว่าเราแยกเสียงไม่ออกไงแล้วก็อยู่ข้างบนจริงๆด้วยนะครับแล้วเราก็โดนเปิดไฟนะ อย่างที่เห็นนะครับ เขาใช้สกายเลอร์นะครับพัง ice wall เราดีที่มีจุดให้เราหลบนะครับหลบทัน เขาตั้ง ice wall นะครับตรงนี้กะว่าจะปาระเบิดนะครับแล้วก็จะย้ายไปตรงรถนะครับเพราะว่าตรงนี้มัน ไม่ดีอะจุดทำเลนะครับ ดีนะที่ย้ายตัดสินใจย้ายมาเขาก็เลยวิ่งมาชาร์จนะครับดูความลนดิ <laughs> snap ครับ snap ครับโอเคสวยอยู่คือตรงนี้เนี่ยต่างคนต่างเจ็บนะครับ เขาน่าจะมาชาร์จเพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่าเราเจ็บตั้งใจพันใหญ่ๆเลยนะตัดสินใจพันเลยนะครับ ได้ยินเสียงนะครับเหมือนจะมาซ้าย ใช่เลยนะครับ เกือบแตกครับบอกตรงๆ ปืนลูกซองดีกระโดดนะถ้าไม่กระโดดสงสัยจะหัวแตกนะครับถือว่าดวงดีมากนะที่ไม่แตกนะครับ คือตอนเล่นนะครับใช่เลยก็คือแบบตั้งใจฟังเสียงมากเพราะว่าเราแยกเสียงเท้าไม่เก่งใช่ไหมเรา เขาบอกว่าการฟังเสียงเท้านะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยเล่นดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยแบบใส่หูฟังนะครับแล้วก็ตั้งใจฟังมากนะครับแต่ก็จะแบบแยกออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ก็กลายเป็นว่าพอแยกออกมันก็ดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้นนิดนึง ตรงนี้นะครับเห็นมีเหรียญข้างบนใช่ไหมมีอยู่900นะครับก็เลยมาซื้อโดรนนะครับแล้วก็มาซื้อตาล่านะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะเราจะหัดเล่นแบบไม่แคมป์นะครับก็ถ้ามีตังก็ซื้อตาล่าแล้วก็วิ่งไปหาคนเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาวัดกันว่าไม่เขาตายก็เราตายนะครับพอได้ตาล่าเสร็จแล้วก็ตามสภาพครับวิ่งไล่ล่าฮะไม่รู้เราจะวิ่งไปตายหรือว่า <laughs> วิ่งไปได้คิวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับการซื้อตาล่าเนี่ยมันช่วยให้เราแบบเจอคนคนหนึ่งเลยนะครับเป็นการวัดด้วยว่าจะจบแค่ตรงตัวที่มีตาล่านะครับหรือว่า เราจะไปต่อนะครับ จากตาล่าข้างบนตอนที่เล่นเนี่ยนะครับคิดเลยนะครับว่าน่าจะอยู่บ้านบนนะครับบ้านบนแน่นอนครับเพราะว่าตาล่าเนี่ยมันหยุดนิ่งนะครับแล้วก็มีแค่บ้านหลังเดียวอยู่ตรงข้างหน้าเรานะครับ ยื้อนี่เป็นไงกำลังหัดคิดไปด้วยตัวนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นลูกซองนะครับเปลี่ยนเป็นไอวอลนะเพราะว่าเราจะชาร์จใช่ไหมนะครับการใช้ลูกซองเนี่ยน่าจะโอเคสุดแม่นก็ใช้ UC นะพอดีฮะออกมาเจอพอดีเขาวิ่งโยกไปฮะ แล้วก็ใช้ XM8 ลูดหลังไปแล้วก็เรียบร้อยดีที่เขาไม่ตั้ง ice wall แล้วหันมาสวนนะถ้าเขาตั้ง ice wall แล้วหันมาสวนในสภาพอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นการว่าได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของเกมที่3ของเรานะ ย่าดีใจสุดๆบอกเลย ตรงนี้นะครับกำลังนั่งเช็คของนะแบบเขาเรียกว่าอะไรนั่งเก็บของเคลียร์ของในกระเป๋านะครับ แล้วได้ยินเสียงเท้า ตั้งใจฟังมากนะครับตอนที่เล่นคือด้านขวาหรือเปล่านะครับแล้วเปล่าเลยมาอยู่ด้านซ้ายนะครับเขาล่อลูดหลังเราตรงนี้เราใช้ยูซี่เปิดเข้าไปก่อนฮะแล้วก็กดโคโน่ฮะ ตัวนี้เขาน่าจะเจ็บกว่านะครับเราวิ่งไปลูดนะครับแล้วก็เรียบร้อยเขาโดนไปเยอะนะครับแต่เราก็เจ็บเหมือนกันหันมาสวนเจ็บมากดีที่รีบตั้งไอบอลนะครับตัวนี้โดนวงบีบด้วยนะครับ แต่เรามีระเบิด นี่เดี๋ยวนี้รู้จักใช้เนตด้วยนะครับรู้จักใช้ระเบิด ก็ได้คิวไปนะครับเขาน่าจะโดนวงบีบเจ็บกำลังพันยามั้งนะครับ แล้วก็ได้ไปเป็นตัวที่3ในเกมนี้นะ บอกเลยว่าตอนที่บวกตื่นเต้นมากนะเพราะว่าวงบีบด้วยนะครับคนที่เล่นไม่เก่งมันจะตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ไหมมือมันจะสั่นนะครับ โอเคครับไปดูกันต่อครับผม โอเคนะครับจำได้ไหมว่า ในช็อตตะกี้เนี่ยนะครับได้พูดถึงเรื่องซื้อโดรนไปใช่ไหมนะครับก็เลยแบบเฮ้ยไหนๆก็วิ่งมาแล้วนะครับถ้าตายอาจจะไม่ได้ใช้ก็เลย เดี๋ยวเรามากดโดรนนะครับเช็คคนไปด้วยนะครับหาอยู่เห็นไหมนี่คือขนาดหาโดรนยังไม่คล่องเลยอันนี้ตอนปล่อยโดรนเนี่ยเห็นคนพอดีนะครับ ดีที่เขาไม่หันมายิงเรานะ อันนี้เหมือนเขาจะยิงกันนะครับ หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรายิงแล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งเป็น4ตัวนะได้ควาด้ามาไม่งั้นคือเขาเจ็บมากจากวงอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้พันยาเพราะยิงไปนิดเดียวนะครับแล้วเขาก็แตก นะก็เก็บมาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้รู้สึกดีใจมากนะปกติไม่โดดไปตายก็ยังไงข้างหน้านะครับเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเหมือนเขาจะยิงกันจริงๆด้วยโอเค ได้ยินเสียงใช่ไหมตะกี้นะครับตรงนี้เราเจ็บมากนะ เจ็บมากๆเลย ก็คือกะว่าเดี๋ยวจะวิ่งเข้าวงนะครับ แล้วก็หาคนไปด้วยไม่รู้เขายิงกันตรงไหนเนี่ยนะครับ พยายามมองอยู่ได้ยินเสียงปืนนะครับซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับแต่ก็แบบ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นี่คือจุดจบของคลิปจริงๆนะ นี่คือตอนตายนี่แบบ เลยอ่ะ ก็คือเรา วิ่งเข้าวงใช่ไหม นะครับแล้วมันแบบ เหมือนถ้าคลิปนี้จะไม่ผิดเนี่ยคือลงเขาแล้วมันแบบมันโดดเข่ามั้งนะครับแล้วจะพันยาแล้วพันไม่ได้กลายเป็นว่าโดนวงบีบตาย